สวัสดีค่ะ ยายใสสิมาปอกบักม่วง ปอกบักม่วงใหญ่มันสุกแล้วเนาะ ปอกบักม่วงได้หน่อยนึงแล้วก็บัดนี้นำ นี่ค่ะ ปอกไป ปอกต่อเนาะค่ะเนาะ ปอกบักม่วงใส่อันนี้ไว้ไปกินค่ะ มันเหลืองเออเฮอแล้ว บักม่วงใหญ่ บักม่วงเขียวใหญ่ค่ะ โอ้ บักม่วงอันนี้เดี๋ยวนี้หลายหลายเนาะค่ะเนาะ หลาย ผู้ใดผู้ใดก็เอามาให้ค่ะ มีแต่ผู้เอามาให้เด้ค่ะ บ้านยายใสมีห้าหกหน่วยนะ มีแต่ผู้เอามาให้ค่ะ จักค่ะ เพิ่นปลูกกันหลายเนาะ ผู้นั้นผู้นี้ก็มาให้ โอ้ย สสิใหญ่ได้หน่วยบักใหญ่แล้วเนาะ ค่ะ ไหนมาดูกันสิ ปวดแขนมาเด้อค่ะเนี่ย ว่ามันธรรมดาเด้ หน่วยเกือบโล บ่เป็นโลหนึ่งค่ะว่า 9 ขีด 8-9 ขีดนะ ว่ามันธรรมดาเด้ บักม่วงใหญ่นี่ กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้เนาะ แต่ว่ายายใสบ่มักกินดิบ ยายใสมักกินสุก มันส้ม กินดิบมันจะส้มเนาะ นอกจากอยากคักๆ กินดิบก็เฮ็ดยำกินไปซั่นเนาะเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปอก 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 ปอกมะม่วง มะม่วง นี่ก็วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เป็นวันอาทิตย์ ยายใสก็เฮ็ดอันนี้แล้ว จั่งใดก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงานค่ะ เฮ็ดเวียกบ้านแล้วก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะช้าจักหน่อยแหน่ค่ะ เพราะว่ามันหลานอยู่นำ มันอยากเนี่ย อยากช้าแหน่เนาะเนาะ โอ้ย ปวดแขน ปวดแขนเด้อเนาะ มันใหญ่หลาย เฉือน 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 เฉือนแบบนี้ เฉือนแบบนี้ ชุบ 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 โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ ปวดแขน ปวดแขน ชึบ เอามันคือบ่ได้บัด อ้าว เหี่ยจ้อย เฮ้ย ตอนใหญ่หลาย มันตอนใหญ่ ตอนใหญ่ หน่วยใหญ่ก็เฮ็ดยากเนาะเนาะ มือเขาน้อยก็ม่วงอะนะ อึบ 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 โอ้ย นั่น เหลือไปแปรเนาะเนาะ ปอกแล้วค่ะคุณ <laughs> ปอกไว้ ปอกไว้ไปกินร้านซักผ้าเนาะเนาะ ได้ละ ได้ละ ข้างๆ ก็เล็มเอา ข้างๆ ก็เล็ม เล็ม เล็มแบบนี้นะคะเนาะ อึ๊บ ข้างๆ ก็เล็มแบบนี้ อึ๊บ จบ ได้เต็มแล้วค่ะ <laughs> เหลือแต่ใน เอาไปเหียนในก็ได้ค่ะบาดนี้ บ๊ายบายค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ